สวัสดีชาว Free Fire Gamer ทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่กิจกรรม Free Fire Hot Shot Party เปิดบ้านไลฟ์มันยกตี้ พบกับแขกรับเชิญทั้ง 3 ทีม ทีมสีเหลือง มิวกับไมก้อย ทีมสีแดง ยินวอลวันเดอร์เฟมิลี่ และทีมสีฟ้า โอมฟุกเชอรินพิกเลต วันนี้ทั้ง 12 คนต้องมาแข่งเกมเพื่อหาผู้ชนะ และยังมีเกมโชว์สนุกๆ จากแขกรับเชิญสุดพิเศษ พร้อมด้วยการแข่งขันข้ามซีรีส์ที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ แต่ก่อนแข่งเราจะให้แต่ละทีมขอกำลังใจจากผู้ชมสักหน่อย
คิตตี้แปลว่าแมว คิดถึงแล้วแปลว่ามิวครับ
เดี๋ยว มันเกี่ยวอะไรอ่ะ ทีมมูลยังเตรียมอยู่อ่ะ ทีมแดงก่อนแล้วกันนะฮะ ทีมซัน
เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ทีมซันแล้วก็ฝากถึงคุณพิชิบะนะครับ
อ่ะ ถ้าพร้อมแล้ว 3 2 1 ไป
แมวที่ว่าแน่จะแพ้เสืออย่างพวกผมนะครับ
นี่คือหาแล้วแหละ
ถึงพวกเราจะไม่ใช่เสือที่หน้าขยุ่ม แต่เราก็มีแก้มนุ่มๆให้หน้าขย้ำ
โอ้โห อ้อนกันขนาดนี้เอาใจไปเลย ช่วงต่อไปเรามีเกมพิเศษจาก GM นั่นคือเกมล่าลิง โดยเกมนี้จะให้ทั้ง 3 ทีมออกมาจับฉลากว่าใครจะได้เป็นลิงของแต่ละทีม คนที่ได้เป็นลิงจะมีภารกิจลับต้องแอบทำโดยไม่ให้คนอื่นรู้ เราได้ลิงของแต่ละทีมแล้ว นั่นคือ Wonder Frame เชอรีน ก้อย ภารกิจของ Wonder Frame คือส่ง mini heart ให้กล้อง 3 ครั้ง ภารกิจของเชอรีนคือตะโกนคำว่า Booyah ภารกิจของก้อยคือยืนบิดขี้เกียจ 3 วินาที เรามาลุ้นกันว่าพวกเขาทั้ง 3 จะทำภารกิจได้หรือไม่ เราไปเริ่มเกมแรกกันเลยกับ Hot Shot Tournament รอบที่ 1 ทั้ง 3 ทีมต้องเข้าเกมต่อสู้กัน เพื่อหาทีมสุดท้ายที่อยู่รอด และมาลุ้นกันว่าลิงทีมสีแดงจะแอบทำภารกิจลับสำเร็จหรือไม่ ฮันแน่ นั่นวันเดอร์เฟมแอบส่ง mini heart ให้กล้องนี่นะ จัดไปรอบที่ 2 นั่นครบ 3 ครั้งแล้วครับ Booyah เราได้ทีมที่ชนะเกมแรกแล้ว นั่นก็คือทีมสีเหลือง Free Fire Hot Shot Star ไปต่อกันที่ช่วง Ready Game พบกับแขกรับเชิญสุดน่ารัก แพตตี้ อังสุมาลิน ที่จะมาแจกความสดใสและร่วมเล่นเกมกับพวกเรา ไปชมกันเลย เกมของสาวๆในครั้งนี้มีชื่อว่าท่าไหนใครตอบ กติกาคือคนแรกที่ได้รับคำใบ้ต้องใบ้คนต่อๆไปด้วยท่าทางเท่านั้น ห้ามพูดใบ้จนถึงคนสุดท้าย แล้วตอบให้ถูกว่าคำตอบนั้นคืออะไร ถ้าตอบผิดจะโดนลงโทษอย่างแน่นอน
คำนี้นะครับ โอเคสะกิดได้เลย
อุ้ย
เอาแล้ว เอาแล้ว10 วินะ10 วิ
ยากหรือเปล่า
โอเคแล้วด้วย
ยากหรือเปล่า เต้นอะตอบได้หลายอันปะเนี่ย โอ้ยพี่เก่งมาก
พี่เก่งมากด้วย โอ้ very good ด้วย ต้องมีงงแหละเอาจริงต้องมีงงแหละต้องมีงงแหละ เอาละด้านหลังห้ามใบ้นะ
เดี๋ยว
และคำตอบคือ
ไม่หูพื้น
ผิดครับ
ว้า
เดี๋ยวก้อยเดี๋ยว
คำตอบแรกก็ผิดซะแล้วนะครับก้อย
แป๊บนึง แต่ไม่ได้แล้วถือว่าตอบไม่ได้แล้วก้อยมานี่เลย
ไปต่อกันที่คำใบ้ที่ 2
คำนี้นะครับ เอาแล้วเอาแล้วมาถ้าพร้อมแล้ว สะกิดได้เลยครับ เอาแล้วเอาแล้วเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย หมดเวลาครับหันพี่แพตตี้หัน เอาแล้วเอาแล้ว หนูรู้แล้วหนูรู้แล้วไปไปไป
มันรู้แล้วแต่ไม่ใช่
หนูรู้แล้ว อ๋อ เอาแล้วเอาแล้วไป เอาแล้วเอาแล้วไป
ใช่หรือเปล่า
เอาแล้วเอาแล้วห้ามใบ้เพิ่มนะห้ามใบ้เพิ่มนะ ด้านหลังห้ามใบ้เพิ่มด้านหลังห้ามใบ้เพิ่มด้านหลังห้ามใบ้เพิ่ม เอาแล้ว หมดเวลาคนสุดท้าย ยังไงยังไง
ไมโครเวฟ
เฮ้ยถูกต้อง
โอ้โห สุดยอดเลยครับไมค์รู้ได้ไงเนี่ย
เฉยเลย
ไปต่อที่คำใบ้ที่ 3
ไป เอาแล้ว1 2 3หันเลยหมดเวลาครับ สับซึมสับเอโยเอโยยูนมเซโบร โอเค1 2 3หันหลังกลับครับ เอาแล้วหนักข้อล่อแข้งตอนนี้ เอ้ย1 2 3หัน เอาแล้ว ช่างหมดและมึนงง เกิดอะไรขึ้นนี่
อะไรของมึงเนี่ย
<laughs> อย่าเพิ่งทะเลาะกัน ชัดเจนด้วย ไปไปไป
เห็นท่าใบ้แล้วสงสารเชอรีนเลยนะครับ
อะไรอ่ะ
หมดเวลาครับ คำตอบที่ถูกคือ เครื่องถ่ายเอกสาร
คุณนึกดูหนูทำให้ดูใหม่นะ
วาง
มิลลิ
มิลลิ
ไปท่านี้แล้ว
อ้าวเกมจบแล้วขอบคุณตบมือด้วย
ถึงเวลากับบทลงโทษของสาวๆกันแล้ว กับเกม AirDrop เสี่ยงทายที่สาวๆจะต้องปิดตาและเอามือล้วงลงไปในกล่องเพื่อสัมผัสและทายว่าในสิ่งนั้นคืออะไร
มีขนด้วย มีขนด้วย
เดี๋ยว เรา
เป็นอุด้ง
โอ้โหไม่กลัวอะไรเลย
ไม่กลัวอะไรเลยเหรอ
คนแรกผ่านไปคนที่สองมาเลย
ยังล้วง จริงๆของที่ให้จับไม่ใช่ชิ้นนี้นะครับ
น่ารักน่ารัก น้องน้อง
ปุยเลยปุยเลย ปุยเลย ยังไงสิ เฮ้ย โอ้ยทำไมผมต้องมาลุ้นแทนด้วยเนี่ย
น่ารักน่ารักน่ารัก
เอาแล้ว
อุ้ยอะไรอ่ะ
และ
น้องปอมเหรอน้องปอมน้องปอมน้องปอม
ไม่มีอะไรทำพวกเธอได้จริงๆครับ และบทลงโทษก็เสร็จสิ้นลงแล้วปรบมือให้สาวๆกันหน่อย ช่วงต่อไปเอาใจแฟนๆซีรีส์ End of Love กับ4หนุ่มยินวอพร้อมเบนซ์ซึ่งพวกเขาจะต้องมาเล่นเกมมือเท้าก้าวไปด้วยกันกติกาก็คือเราจะแบ่งเป็น2ทีมแล้วใช้มือและเท้าก้าวไปตามภาพบนแผ่นภาพให้ถูกต้องทีมไหนทำเวลาได้น้อยที่สุดก็ชนะไป
3 2 1 เริ่มครับ ไปแล้ว
เฮ้ย เอาเรื่องอยู่เฮ้ย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เอาแล้วมาแท็ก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  ไป ได้ปะโอ้ยปั๊บ โป๊ะและ กลับไปแท็กกลับไปแท็กพวกคน เรียบร้อยครับหยุดเวลาหยุดเวลา เดี๋ยวจะเล่นสองรอบเลยเหรอ มันจะเหนื่อยไปนะพร้อมไหม
พร้อมฮะ
เบนพร้อมไหม
พร้อมครับ
พร้อมนะ
พร้อมครับ
เพราะฉะนั้น3 2 1เริ่มครับ เดี๋ยว ไป ดูชิวๆดูชิวๆเอามีการโกงกันเกิดขึ้น การโกงเกิดขึ้นอ้าวไป เอ้ย อันนี้ผิดอ้าวอันนี้ผิด
ไปทำไป
เร็ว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 นิดเดียวนิดเดียว วิ่งกลับไปครับ หยุดเวลาครับ
และผู้ชนะก็คือยินวอ และบทลงโทษที่พร้อมและเบนจะต้องโดนก็คือเบสลูเลตทั้งสองคนจะต้องเลือกขนมปังคนละชิ้นและป้อนให้กันแต่จะมีขนมปังบางชิ้นที่มีส่วนผสมลับสูตรพิเศษของทีมงาน Free Fire
รักกันชอบกันเอา3 2 1เกม
เอาเดี๋ยว
อ้าม ยังไง ไม่มีใช่ไหม
มีเหรอ
อร่อยใช่ไหมล่ะ รสชาติถูกใจ รสชาติเป็นไงบ้างรสชาติเป็นไงบ้าง นุ่มนุ่มลึก นุ่มมากนุ่มไม่นุ่มมากไม่พูดอะไรอ่ะ เอ้ยตาไหลด้วย อ้าวเดี๋ยวเรามาเฉลยรสกันครับเมื่อกี้นี้กินจานนี้ไปเนาะส่วนจานนี้รสชาติเป็นอะไรสิ กึมกึม
กึมกึมหวานนิดนึงเต็มปากผมเลยตอนนี้
ผมให้สิทธิ์คนโดนลงโทษดีไหม สามารถเลือกอีกหนึ่งคน มากินเป็นเพื่อนคุณได้
ผู้ชนะทั้งสองคนคิดว่าจะรอดแล้วแต่ก็ไม่รอดหรอก
แล้วเราก็ยอมด้วยนะ เก็บไว้อย่าแสดงสีหน้า ยังไม่มาและ
มันมีแบบ มาเริ่ม
มาแลมมาแลม
ให้กิน
โอเคเพราะฉะนั้นเกมเรียบร้อยขอเสียงตบมือด้วยครับ สุดยอดมากๆ
ช่วงต่อไปเข้าสู่เกม Hot Shot Tournament รอบที่ 2 รอบนี้ทั้ง 3 ทีมจะต้องมาสู้กันอีกครั้งเพื่อตามหาผู้ชนะ
เราเริ่มสังเกตการ
อย่านะอย่านะ
และคราวนี้เป็นตาของทีมลิงสีฟ้าที่ต้องแอบทำภารกิจ
เอาแล้วนะครับตอนนี้ได้กระโดดลงมาแล้ว เรียบร้อยด้วย โอ้เรียบร้อยเรียบร้อยตอนนี้ความหวังของทีม ตา ถูกเก็บไปแล้วนะครับ เอาแล้ว ยังไง และ
โอ้โห ลิงสีฟ้าทำภารกิจสำเร็จครับ เนียนจริงๆ แถมโชคดีที่ทีมของลิงเนี่ยชนะพอดี เพราะภารกิจนี้ให้ตะโกนคำว่าบูย่า แหม เนียนสุดๆ ไม่มีใครรู้เลยนะครับเนี่ย ช่วงต่อไปสนุกกันต่อกับเกมโชว์จาก 2 หนุ่มเพิร์ดเล ซึ่งเราจะให้ทั้งสองหนุ่มและ 2 GM ไปดวลกับผู้เล่นทางบ้าน คนที่ตายเยอะที่สุดจะถูกลงโทษ เกมจบลงแล้วและคนที่ถูกลงโทษนั่นก็คือเพิร์ดบทลงโทษนั้นก็คือต้องใส่ชุดก๊อตจิเต้น
ให้เลช่วยใส่ไหม
อะไรนะฮะถอดเสื้อนี้ไหมพี่ถอดเสื้อนี้ไหมพี่
ช่วยหน่อย ช่วยหน่อย เรียบร้อยนะฮะ
แหมน่ารักสุดๆไปเลย ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลย
เอามาทำอะไรวะเนี่ยพี่
ทำไดโนเสาร์ปั๊บ อ่ะเอาเข้าไปเอาพูดอะไรไม่ออกเลยตอนนี้
ดูจากสีหน้าและการใส่เอวเนี่ยนี่อาจจะไม่ใช่การลงโทษก็ได้นะครับ ช่วงต่อไปโอมกับฟุกไม่เหงาแน่ๆเพราะแก๊งเพื่อนบ้านจาก Until We Meet Again มาขอถล่มบ้านต่อรัวๆกับก้าวเอิร์ธบุญเปรมกับเกมบอลลูนสื่อลัก
มีอะไรอยากจะข่มกันไหมก่อนแข่ง ฝั่งนู้นนะ
เป็นแบลอ่ะ
รู้แล้วว่าแพ้แน่นอน
กติกาคือให้ทั้ง3ทีมต้องช่วยกันเอาลูกโป่งจากอีกฝั่งหนึ่งไปใส่ตะกร้าอีกฝั่งหนึ่งให้มากที่สุดโดยห้ามใช้มือ ทีมไหนทำเร็วที่สุดคือผู้ชนะ
คนแรก คนแรกเลย คนแรกก็ได้ แพ้คนที่สอง
ปรับ เอ้ย ทำไมตีกันบ่อยจังเลยอะ มาคู่แรกค่ะพร้อมแล้ว3 2 1จับเวลาครับตรงนี้ ไป
ง่ายอ่ะง่ายอ่ะ
เดี๋ยวเย็น
ง่ายง่าย
อ้าวลงง่ายง่ายง่ายกลับมาเลยกลับมาเลยเริ่มใหม่เริ่มใหม่
โอ้โห รีบไปไหนอ่ะ
รีบไปไหน เอาให้มันยากขึ้น
ชิดๆกันหน่อยดิ
โอ้ ผมโด่งมาได้ไหมเอ้ยได้ระวังแตกด้วยนะ โอ้โหโว้ค่อยๆค่อยๆค่อยๆโอ้ยเสียวมากเลยฮะ
มองไม่เห็นมองไม่เห็น
มองไม่เห็นจะหย่อนลงไหมโอเคหนึ่งลูก ของที่สองหันข้างครับหันข้าง อีกข้างหนึ่ง โอเคไปอย่าให้แตกด้วยนะครับ
โอ้ยชิวมียากกว่านี้ไหมฮะ เฮ้ยยากกว่านี้ไหมฮะ
ยากกว่านี้ไหมฮะ
เฮ้ย4 3 2 1เฮ้ยได้ไหมไม่ได้ครับบุญเปรมทำไป3คะแนน3 2 1เริ่มครับ ไปแล้ว ตอนลงอ่ะจะลงหรือเปล่า แค่นั้นเอง
เอาเลย
อันนี้จับเวลาไหมครับ
นี่จับเวลาครับ90 วินาที
โอ้โหพี่ก้าว สบายมากเลย
เอา
สบายมากเลย
เอาพุงเอาพุง
เอาพุง เอ้ยเอาแล้วยังไง ยังไงลงไหมลงไหม ลงครับ
ช่วย
แพ้แน่เดี๋ยว
แพ้ โอมพุงได้ไป2 คะแนนเดี๋ยวก่อน3 2 1จับเวลาครับ
ทางไหนทางไหน
เราเอียงนะ
ที่มองไม่เห็น เอียงเอียง ลงค่อยๆลง
เฮ้ยเฮ้ยขึ้นกว่าเดิมนะ
หันหลังเยอะ
เอาละ เนี่ยโดนเห็นปะ25 วิ
เดี๋ยวเพื่อให้อีก2-3 ลูก
20
9 9
ตอนวางอ่ะ
โอเคหมดเวลาครับ
และผู้ชนะคือบุญแบมส่วนทีมที่แพ้คือโอมฟุก9เอิร์ธซึ่งเรามีบทลงโทษสำหรับผู้แพ้ ที่มีชื่อว่า Lover Map กติกาคือต้องยืนบนกระดาษให้ได้ทั้ง 4 คน และกระดาษจะถูกพับครึ่งไปเรื่อยๆโดยแบ่งเป็น3เลเวล
ง่ายๆดูง่ายๆง่ายหรือเปล่ายกเท้าให้ครบทุกคน อย่ายืนดีๆทรงตัวนะทรงตัวนะ
ขยับขยับมาได้
ยกเท้านะ เลเวลสุดท้ายดีกว่า นี่เลยมีการกงกอดกันเกิดขึ้น
เอาเลยพี่
เหยียบไหน
เหยียบ
ขอร้องอย่าเลย
เหยียบจริงเหรอเนี่ย
มันยังไงอ่ะเรา
โอมโอมวางไว้โอมโอมดึงไว้
กี่วิ มา
เอ้ยได้ได้ เฮ้ยกันหายใจไว้
หนักแค่หนักแค่
เหมือนจะง่ายแต่ไม่ง่ายเลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวเราจะให้6หนุ่มไปพักกันก่อนแล้วเราไปสนุกกันต่อกับเกมต่อไปกันเลยดีกว่า ไปฟินกันต่อกับ2หนุ่มมิวกัฟกับเกมคีบคู่รู้ใจ กติกาคือทั้งสองคนจะต้องช่วยกันคีบลูกปิงปองไปใส่โถอีกฝั่งให้ได้จำนวน10ลูกภายใน90วินาที
90 วินาทีกับ900ลูกนะ
กี่ลูกนะพี่
10 ลูก
โอเคครับ
10 ลูกถ้าพร้อมแล้ว3 2 1จับเวลาครับ แล้วดูง่ายอ้าวไปแล้ว1ลูก ยังไง30 วิผ่านไปนะครับเหลือแค่นาทีเดียวเท่านั้นครับ โอเคครับลูกที่ 5 ผ่านไป ลูกที่ 6 ครับ 7 6 5 4 3 2 1 หมดเวลาครับ
แหม่ น่าเสียดายจริงๆนะครับที่ทำไม่สำเร็จแต่เรามีเกมที่ 2 ให้มิวและกัฟ มาสนุกกับเกม Draw on Me กติกาง่ายๆก็คือถ่ายรูปที่คนข้างหลังวาดให้ถูกต้อง แหมแค่คิดก็จะกระจี้แล้ว
เฮ้ยตอนนี้สมาธิ
อะไรวะ
เรียบร้อย <laughs> ว้าวนี่คือของมิวนะครับ หมวดหมู่นี้คือเครื่องแต่งกายครับ
น่าจะเดาได้นะ
เอ๊ะแต่เดี๋ยวนี่มันภาพอะไรกันครับเนี่ยผมดูยังไงก็ลิงกับช้างเพื่อนๆคิดเหมือนกันไหม
ต้องชมด้วย สวย
รถยนต์ครับ
รถยนต์ครับรถยนต์เป็นคำตอบที่ถูกต้องเฉยเลย
เป็นรถได้ยังไง โอ้โหตอบถูกด้วยช่างเป็นภาพที่เข้าใจกันสองคนจริงๆ
อยากรู้ว่าเขาจะได้ไหม ตอนนี้นะครับ
กางเกงเหรอครับ
กางเกง
ขายาว
กางเกงขายาวเป็นคำตอบที่ ถูกต้อง เฮ้ย ไม่ได้ผิดที่คุณเลยครับจริงดูอ่ะ นี่เลยรูปที่กลับวาดโป๊ะ
เนื่องจากมิวกับเล่นเกมแรกไม่สำเร็จจึงต้องโดนลงโทษกับบทลงโทษ เราจะให้ปิดตาและป้อนผลไม้ให้กัน
ห้ามแกล้งนะ
พี่ก็ เดี๋ยวก่อนนะ
ครับผม
ครับคุณทำให้เกมที่ทีมงานคิดมาเนี่ยไม่เป็นภาพอย่างที่ทีมงานคิดเลย
เป๊ะมากคีบปุ๊บเข้าปากปั๊บก็เลยทีเดียวรู้ใจกันจนเกมยากๆก็ดูง่ายขึ้นมาทันทีงั้นเราขอเปลี่ยนโจทย์ให้ทั้งสองป้อนผลไม้ยังไงก็ได้ให้หวานที่สุด
เอาแล้ว แน่แน่แน่
หวานกันไปอีกจิกหมอนจะขาดกันแล้ว จบไปแล้วนะครับกับบทลงโทษสุดฟินหวานทะลุจอกันเลยทีเดียว ช่วงต่อไปเรามีแมตช์การแข่งขันข้ามซีรีส์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดระหว่างทีมพ่อบ้านปะทะทีมแม่บ้าน ร่วมกว่า 20 คนที่จะมาแข่งขันเกม Free Fire ว่าใครจะแข็งแกร่งกว่ากันระหว่างพ่อบ้านหรือแม่บ้านไปรับชมกันเลยครับ
มาแล้วลงมาแล้วครับ ยังไงซิกติกาพิเศษครับพ่อบ้านพ่อบ้านพ่อบ้านทุกคนตอนนี้ครับลุกขึ้นมาเต้นเดี๋ยวนี้ครับเท่านั้นไม่พอวิงตาให้กับกล้องด้วยครับ
วิ่งตาด้วยแล้วใครยิงวะเนี่ย
มองกล้องมองกล้องเลยมองกล้องเลยมองกล้องเลย พ่อบ้านแม่บ้านทั้งคู่ครับ ส่ง mini heart ให้กันครับ ลุกขึ้นยืนส่ง mini card ให้กัน ตอนนี้เลย ส่งเรื่อยๆครับ ส่งเรื่อยๆเลย mini heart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 
mini heart ด้วยเหรอ
mini heart ตอนนี้เลย
mini heart
พ่อบ้าน mini heart เล่นต่อเล่นต่อเล่นต่อ ทีมพ่อบ้านทีมพ่อบ้านทีมพ่อบ้าน หันไปยิ้มให้กับกล้องครับค้างไว้ก่อนค้างไว้ก่อนค้างไว้ก่อน นี่คือช่วยแม่บ้านไม่รู้ช่วยยังไงแล้วนะตอนนี้ ทีมแม่บ้านครับ เอาซอฟๆจิ้มแก้มตัวเองก็พอจิ้มแก้มตัวเองก็พอ
อย่ายิงอย่ายิง
เอาจิ้มแก้มจิ้มแก้มจิ้มแก้ม จิ้มแก้มจิ้มแก้มโอเคกลับมาเล่นต่อได้เอาแล้วเอาตอนนี้สมาชิกเป็นไงบ้างร้อย ทีมพ่อบ้านครับทีมพ่อบ้านทุกคนนะครับวางมือถือครับ วางมือถือครับนะวางวางวางเลยวางวางห้ามจับ ห้ามจับห้ามจับนับ3 2
แหม ทีมพ่อบ้านเนี่ย
1กลับมาเล่นได้ครับเดี๋ยวมันจะไม่สูสี
จริงจังเกมเมอร์กันสุดๆไปเลยไม่ยอมปล่อยมือถือกันเลยทีเดียว
เดี๋ยวมันจะไม่สูสี
ตูนลุกไม่ได้วง
พ่อบ้าน คุณแข่งกับใครอยู่ เอาแม่บ้านเขาตายกันหมดแล้ว
วู้ฮู้ และทีมที่ชนะก็คือทีมพ่อบ้านครับ
แม่บ้านบอกตายหมด
จบเกมการแข่งขันทั้งสองทีมก็ได้เดินมาจับมือกันสักหน่อย และนี่คือภาพประวัติศาสตร์ที่มีการแข่งขันข้ามซีรีส์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศ
4 3 2
ต่อไปรอบสุดท้ายกับ Hot Shot Tournament รอบที่ 3 เรามาดูกันว่ารอบนี้ทีมไหนจะเป็นผู้ชนะ และลิงจะแอบทำภารกิจลับสำเร็จหรือไม่
โอ้โห
แหมเนียนเลยสมก็เป็นนักแสดงมากๆเลยนะครับคุณก้อย
เอาแล้วโหเดี๋ยวก่อนนะในขณะที่ทีมแดงตอนนี้ และ เรียบร้อย
บูยา เอาละครับ ตอนนี้ก็ถึงเวลานับคะแนนกันแล้ว ทั้ง 3 ทีมมีคะแนนสูสีกันมากเลยนะครับ แต่จากคะแนน Popular Vote ทำให้ทีมสีเหลืองตีตื้นขึ้นมาเป็นที่ 1 เราเลยได้ที่ 1 ร่วม 2 ทีมเลยนะครับ แต่เราจะมาลุ้นกันต่อกับภารกิจจับลิง โดยเราให้แต่ละทีมทำการโหวตลิงไปแล้ว และหากลิงทั้ง 3 ตัวรอด จะถือว่าทีมลิงเป็นฝ่ายชนะไปเลย และแล้วก็ถึงเวลาตามล่าลิงกันแล้ว และคนที่ถูกสงสัยว่าเป็นลิงมากที่สุดของแต่ละทีมก็คือวอโอม และก้อยนั่นเอง เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันว่าทีมลิงจะเป็นผู้ชนะในเกมนี้หรือไม่ 3 2 1 เปิดการ์ดครับและ ลิงก้อยก็ถูกจับได้ แม่พลาดไปนิดเดียวนะครับก้อย
ถูกต้องเลย
ก็จบแล้วนะครับกับภารกิจจับลิงในครั้งนี้ และเราก็ได้ทีมผู้ชนะแล้วนั่นก็คือ ทีมสีเหลืองและทีมสีแดง และรางวัลที่ยิ่งใหญ่ที่พวกเขาทั้งสองทีมต่อสู้ฝ่าฟันมาด้วยกัน นั่นก็คือ ขนมปี๊บ
อ้าว โดยที่ขนมปี๊บของเรานะครับ เราให้1ปี๊บแล้วไปแบ่งกันเองด้วย
โอ้โห ดีใจน้ำตาไหลกันเลยทีเดียวนะครับ
ปังปรังปัง
จบแล้วสำหรับกิจกรรม Free Fire Hot Shot Party เปิดบ้านไลฟ์มันยกตี้ แต่ถ้าใครอยากฟินแบบเต็มๆ กับโชว์พิเศษจากแขกรับเชิญ อย่าลืมติดตามกันไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกๆท่าน มีโอกาสหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ